เลนส์ขับรถของ SELF นั้นจะมีหลายชนิดครับ เพราะแบ่งตามการใช้งานเพื่อให้แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดที่สุด โดยหลักๆจะมีด้วยกัน 2 แบบครับผม ซึ่งนั่นก็คือ Safe Drive แล้วก็ All Weather Drive ครับผม เลนส์พวกนี้จะอยู่ในหมวดของ Advanced Correction ครับ ซึ่งจะเป็นหมวดเลนส์เฉพาะทาง จะช่วยในการแก้ปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ของเราได้ครับ ถ้าถามว่า Safe Drive กับ All Weather Drive เลนส์ชนิดไหนดีที่สุด ก็ต้องบอกว่าเทียบเท่ากัน ดีเทียบเท่ากันครับผม เพียงแต่ว่าเลนส์แบบไหนที่จะตอบโจทย์การใช้งานของคุณผู้ชมได้เหมาะสมที่สุดนั่นเองครับ ปัญหาที่ใครๆหลายคนมักเจอขณะขับรถก็คงหนีไม่พ้น 2 เรื่องหลักๆครับผม นั่นก็คือ 1 เรื่องของการมองเห็นครับ ยกตัวอย่างเช่น มองทางถนนไม่เห็นทางมืดมาก หรือว่าแสบตาเวลาเจอไฟรถสวนมาครับผม 2. เรื่องของแสง ยกตัวอย่างเช่นแสงแกล ซึ่งเป็นลักษณะของแสงฟุ้งกระจาย แสงหรือว่าแสงแบบ Starburst ซึ่งเป็นแสงแฉกๆเส้นๆ ทำให้ส่งผลต่อประสิทธิภาพการขับขี่ครับผม ซึ่งถ้าเป็นเลนส์ทั่วไปที่เรานิยมตัดกันอย่างเช่น Multicoat Auto Blue Box Auto จะไม่มีฟังก์ชันในการแก้ปัญหาพวกนี้ครับผม เพราะจะทำได้มากสุดแค่ ลดแสงสะท้อนบนผิวเลนส์หรือลดแสงสะท้อนจากแสงไฟตามท้องถนน แต่ไม่ได้ช่วยลดความฟุ้งแสงกระจายได้ครับ มาเริ่มกันที่เลนส์ Safe Drive กันก่อนเลยครับผม จริงๆแล้วตามท้องตลาดยังมีเลนส์ขับรถอีกหลากหลายแบรนด์ที่มีฟังก์ชันการทำงานคล้ายกันครับผม แค่คล้ายๆนะครับ โดยฟังก์ชันของเลนส์เหล่านั้นจะเป็นการเคลือบผิวเลนส์เพื่อลดแสงกระจาย รวมถึงปรับโครงสร้างเลนส์ให้มีลานสายตาที่กว้างขึ้น แต่ในส่วนของ Safe Drive ของเรานั้น นอกจากใช้หลักการเคลือบผิวเลนส์เพื่อลดแสงฟุ้งกระจาย แสงที่เป็นแฉกๆ และยังมีและโครงสร้างเลนส์ของเรานั้นยังเป็นลักษณะผิวรังผึ้ง โดยจะมีรูเล็กๆๆถูกซ่อนเอาไว้ โดยที่ไม่รบกวนสายตาครับ ซึ่งคุณสมบัตินี้ทำให้เลนส์ของเราแตกต่างกว่าใคร และคุณสมบัติที่เหนือกว่าก็คือ ช่วยลดแสงแบบเฮโล ลงได้บางส่วนครับผม ซึ่ง อาจจะเป็นความฟุ้งแสงคล้ายๆแสงแกลเนี่ยแหละครับ เพียงแต่เฮโลจะ เหมือนกับมีวงกลมครอบอีกชั้นคล้ายๆปรากฏการณ์ทรงกลดนะครับ โดยหลักการทำงานของเลนส์ชนิดนี้คือทำหน้าที่เหมือนกับเป็นรูรับแสงครับผม เมื่อรูรับแสงแคบก็จะทำให้แสงเข้าได้น้อย แสงฟุ้งความเบลอก็จะลดลงครับผม ภาพจะมีความคมมากขึ้น จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเลนส์ Safe Drive ของเรานั้น ถึงสามารถช่วยลดความฟุ้งแสงลงได้อย่าง มีประสิทธิภาพครับ โดยเลนส์ Safe Drive สามารถแบ่งออกไปได้อีก 3 ชนิดเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านครับผม ขับรถกลางคืนแนะนำเลนส์ Safe Drive ครับ ขับรถกลางคืนบวกใช้งานหน้าคอมมือถือแนะนำ Safe Drive Blue Box ครับผม เลนส์จะ coat Blue Box เพื่อคุณสมบัติการกรองแสงสีฟ้าครับผม แต่ถ้าท่านขับรถทั้งกลางคืนกลางวันเลยก็จะ แนะนำเป็น Safe Drive Auto ครับ เลนส์จะมีคุณสมบัติโดนรังสี UV จากแสงแดดแล้วก็จะเปลี่ยนสีครับผม มาถึงเลนส์ชนิดที่ 2 ครับ เลนส์ All Weather Drive ครับผม ลักษณะของ เลนส์ชนิดนี้จะ เป็นสีเหลือง โดยการเคลือบผิวเลนส์ด้วย Blue Coating ก็จะส่งผลให้เลนส์มีคุณสมบัติในการกรองคลื่นแสงที่ 420 นาโนเมตรขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นโซนของแสงสีฟ้าแล้ว ที่จะเริ่มเป็นอันตรายต่อดวงตา ดังนั้นจะสามารถใส่เล่นคอมมือถือได้เช่นกันครับผม แต่ภาพเพี้ยนแน่นอนครับผม เพราะด้วยความที่เลนส์มีสีเหลืองครับผม และ All Weather Drive ยังเคลือบสารเปลี่ยนสีทำให้เลนส์ออกแดดแล้วก็จะเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นด้วยครับผม เลนส์ชนิดนี้เป็นเลนส์ที่ใครหลายคนเข้าใจผิดกันเยอะครับว่าเป็นเลนส์ที่ทำให้กลางคืนสว่างขึ้น เลนส์สีเหลืองทำให้กลางคืนสว่างขึ้น ที่บอกกันว่ากลางคืนสว่างขึ้นนั้นไม่เป็นความจริงครับ เลนส์สีเหลืองถือเป็นเลนส์กันแดดอีกเฉดสีหนึ่งเท่านั้นครับ ซึ่งเลนส์กันแดดหน้าที่ของมันก็คือการลดแสงไม่ได้เพิ่มแสงครับผม เพียงแต่สีเหลืองจะเป็นเฉดสีที่มีความเข้มสีน้อยที่สุดนั่นเองครับ ดังนั้นเมื่อลองนำไปเทียบเปอร์เซ็นต์ความเข้มของแต่ละเฉดสีแล้ว ก็จะทำให้เลนส์สีเหลืองเนี่ยประสิทธิภาพในการ กันแดดตอนกลางวันจะไม่ดีเท่าไหร่ครับผม เราก็เลยให้ทางโรงงานเนี่ยทำการเคลือบสารเปลี่ยนสีเข้าไป เวลาโดนรังสี UV จากแสงแดดก็จะทำให้เปลี่ยนสีเข้มขึ้น จากกันแสงแดดกันรังสี UV ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และตอนกลางคืนเลนส์สีเหลืองก็จะไม่ทำให้มืดเหมือนกับเลนส์กันแดดเฉดสีอื่นๆครับผม และด้วยคุณสมบัติสีเหลืองก็จะช่วยทำให้เราสามารถแยกคอนทราสต์ความชัดลึกของวัตถุได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับผม หลายคนเลยเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยมันช่วยได้มันสว่างขึ้น แท้ที่จริงแล้วไม่ได้ช่วยให้สว่างแต่อย่างใดครับผม เพราะว่ามันแค่ทำให้เราแยกแยะวัตถุได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองครับผม เพื่อนๆลองคิดดูครับ เวลาเราขับรถไปที่มืดๆต่างจังหวัด แล้วก็เจอรถปิกอัพจอดอยู่ขนเหล็กเส้นยาวๆ มันจะมีประโยชน์ตรงนี้เนี่ยแหละครับ ทำให้เราเห็นวัตถุตรงหน้าได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ความสูญเสียก็จะไม่เกิด ส่วนปัจจัยทางอ้อมก็จะช่วยให้สบายตาเวลาขับขี่เวลาเจอแสงไฟ อันนี้จะช่วยได้จริงครับผมเพราะด้วยความที่เป็นเลนส์กันแดดทำหน้าที่ลดแสงจ้านั่นเองครับผม และที่สำคัญเลนส์สีเหลืองของ All Weather Drive นั้นเป็นสีที่วิจัยมาแล้วว่าเป็นเฉดสีเหลืองที่ถนอมสายตาได้มากที่สุดครับผม บางท่านอาจเคยใช้พวกแว่นสำเร็จรูปทั่วไป ที่จะเป็นสีเหลืองจัดๆเลย ซึ่งพอใช้ไปสักพักแล้วจะรู้สึกปวดตา นั่นก็เป็นเอฟเฟกต์ของสีเหลืองที่ค่อนข้างจัดเกินไปครับผม สุดท้ายนี้คุณผู้ชมก็ลองสำรวจตัวท่านเองดูครับว่าลักษณะการใช้งานของท่านเป็นแบบไหน ถ้าขับรถแล้วเจอแสงไฟฟุ้ง แสงกระจายรบกวนการขับขี่ แนะนำเป็น Safe Drive ครับ ถ้าขับรถทางมืดๆ ไฟน้อยๆ หรือแสบตาเวลาขับรถเพราะเจอแสงไฟรถไฟถนนสาดส่องเข้ามา ก็จะแนะนำเป็น All Weather Drive ครับผม ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook SELF Online Optical หรือ LINE SELF Optical มี at sign ข้างหน้าด้วยครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ